เราไปดูเรื่องของช้างป่ากันบ้าง ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ก็มักจะมีเรื่องเกี่ยวกับช้างค่ะ ไปกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คุณผู้ชม มีรายงานข่าวนะคะ บอกว่าไปพบช้างป่าแท้งลูกแล้วก็ตายค่ะ หลังจากทีมสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ไปเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของฝูงช้างป่าในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปพบมีแม่ช้างตั้งท้อง เจ้าหน้าที่เขาติดตามพฤติกรรมของช้างมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ปรากฏว่าช้างที่ตั้งท้องตัวนี้ก็แท้งลูกตายในที่สุดนะคะ ทีมสัตวแพทย์ได้นำซากลูกช้างไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งแล้ว เพื่อที่จะหาสาเหตุการแท้งลูกให้แน่ชัด นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหรือว่าคุณหมอล็อตเป็นสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ เมื่อวานนี้พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบซากของลูกช้างป่าที่แม่ช้างแท้งลูกออกมานะคะ อยู่ที่บริเวณทุ่งกวางในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าร่างของลูกช้าง สภาพร่างกายก็ยังนิ่มๆอยู่เลย เพราะว่าเพิ่งแท้งลูกออกมา
ครับ
แล้วสภาพของรกที่ตกอยู่ในข้างๆ ไม่ได้มีกลิ่นเหม็น ตัวของซากลูกช้างก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรนะคะ แล้วซากลูกช้างที่ออกมาตัวใหญ่มาก คุณหมอบอกนะคะ
ครับ
แต่สาเหตุที่ตายน่าจะเกิดจากการแท้งลูก สาเหตุว่าทำไมช้างตัวนี้ถึงแท้งยังไม่มีรายงานชัดเจนค่ะ
ครับคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องติดตามอีกทีนะครับเพราะว่าจากการติดตามพฤติกรรมของฝูงช้างของทีมงานก็พบว่ามีช้าง เพศเมียหนึ่งตัวที่ตั้งท้องแล้วก็กำลังเฝ้าเหตุการณ์อยู่นะฮะเพราะว่าไม่สามารถเข้าใกล้ได้จึงต้องเฝ้ามองกันอยู่ห่างๆช่วงเย็นเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงช้างร้องดังสนั่นบริเวณป่าทุ่งกวางจนมันเงียบลงไปก็เชื่อว่าน่าจะเกิดการแท้งลูกมาเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ คือช้างหนึ่งตัวกว่าจะเกิดขึ้นมาได้ใช้เวลานานมากเขาบอกว่าช้างบางทีตั้งท้องกันเป็นปี บางตัว 22 เดือนเกิน
22 เดือน
1 ปี
ค่ะเขาไม่รู้ว่าช้างที่แท้งลูกตัวนี้เนี่ยตั้งท้อง
ครับ
อายุ ท้องเนี่ยเกินกำหนดหรือเปล่าหรือว่า
เพราะตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะลูกช้างก็เลยออกมาแต่ว่าก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ครับผม ตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนำซากลูกช้างครับไปตรวจที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับเพื่อว่าหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งว่าการตกลูกในครั้งนี้จนแท้งมันมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ